ได้มีการตั้งชุดสืบสวนไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดนะครับ กระทั่งว่าคืน
เมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.ของวันที่ 20 เมษายน 2566 ที่สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีดร.จักรจิตธรรม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร และพันตำรวจเอกเสรีธการจันด้วง ผู้กำกับการสภ.กระทุ่มแบนได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์ร้านทองตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรสาครในข้อกล่าวหาชิงทรัพย์ผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดเพื่อพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควรและใช้อาวุธปืนข่มขู่ผู้อื่นทำให้ตกใจกลัวพร้อมของกลางได้แก่สร้อยคอทองคำน้ำหนัก1บาทจำนวน1เส้นแหวนทองคำน้ำหนัก1สลึงจำนวน1วงเงินสดจำนวน 46,120 บาทอาวุธปืนพลาสติกสีดำ1กระบอกและรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave ทะเบียนลจุฬาสรศรีออ่าง300กรุงเทพ1คันสำหรับผู้ต้องหารายนี้ได้ก่อเหตุไปเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 17 เมษายนโดยก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองในพื้นที่ตำบลตลาดกระทุ่มแบนได้สร้อยคอทองคำจำนวน3เส้นเส้นละ2บาทเป็นเงินประมาณ 210,000 บาทโดยคนร้ายเป็นชาย1คนสวมเสื้อแขนยาวสีเทากางเกงขายาวรองเท้าแตะสวมใส่แมสสีขาวใส่แว่นตาใสใช้อาวุธลักษณะคล้ายปืนก่อเหตุชิงทรัพย์โดยหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปโดยรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายมีตะกร้าหน้าจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางที่หลบหนีและข้อมูลบุคคลท้องถิ่นจนทราบตัวผู้ก่อเหตุจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับกระทั่งต่อมาเมื่อวันที่ 19 เมษายนผู้ต้องหาก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจค่ะ โดยทางด้านพลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ได้เปิดเผยว่าสำหรับมูลเหตุจูงใจให้ผู้ต้องหาก่อเหตุชิงทองนั้นจากการสอบถามผู้ต้องหาให้การว่าตนเองกำลังตกงานไม่มีเงินมาช่วยเหลือครอบครัวทั้งสองครอบครัวของตนอีกทั้งยังต้องการหาเงินไปช่วยล้างหนี้ให้กับแม่อีกด้วยจึงได้คิดสั้นตัดสินใจก่อเหตุชิงทองในครั้งนี้ค่ะ